วัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องแฟนเพจบ้านสวนวชิราภรณ์พี่น้อง มื้อนี้แม่มาเอาหญ้าบักถั่ว มาเฮ็ดค้างบักถั่วเนาะจ้ะพี่น้อง ถั่วฝักยาว มีบักแตงบ่แม่
บ่
ข้าวโพดคือบ่งามแท้
ก็คนน้ำท่วม
ข้าวโพดน้ำหึมพี่น้อง
ท่วมมันบ่ออก
เป็นต้นแล้วกำลังขึ้นค้างสิขึ้นเครือแล้วพี่น้อง ถั่วฝักยาวของเฮาเนาะนอกจากใส่ตาข่าย ตาข่ายในการ เฮ็ดค้าง แต่กี้มันใส่อันอิหยังก็ มักงิ้วมักหยังโอ้ยอิหยังก็ต้นผักติ้วเนาะจ้ะพี่น้อง อืมเอาหญ้าไป ได้หน่อยนึงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิใส่ปุ๋ยเพราะว่ามันเหลืองเป็นโรคเด้นี่ แม่นบ่
อืม
นั่นใบเหลืองๆน่ะพี่น้อง
มันเหลืองดกขึ้น
เป็นโรคดกทิ่มเลยฝุ่นต้นหนึ่งต้นใหญ่ๆน่ะเป็นหลายต้นอยู่ตัวนี่
สามต้น
บักถั่วเป็นโรคจ้ะ ซุมใดเป็นโรคเราก็สิลกทิ่มบ่ได้มาเบิ่งกอไผ่โดนเนาะ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางนี้ ใส่จอบในการดายหญ้าเนาะจ้ะพี่น้อง ถางหญ้านั่นล่ะพี่น้อง หญ้าแห้งคักนะ หญ้าแรงมากๆบักพริกก็กำลังเป็นดอกเดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง ดกแล้วเอาไปทิ่มไกลๆแม่ นี่คือบักถั่วถั่วฝักยาวเฮาเท้าเคี่ยเท้าข้างแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะ เอาข้างมันเกาะ เกาะอันโอ้เอาเครือมันเกาะข้างเอาข้างมันเกาะจ้ะเอาตัวดินมันสิลงหัวบ่นี่ บักพริกเขาเป็นดอกแล้วพี่น้องจักหน่อยก็ได้เก็บสิบ่ได้ซื้อบักพริกกินแล้ว สองแถว สองแถวปลูกไว้พริกจินดา ของเราเนาะพี่น้อง เป็นดอกแล้ว ดอกขาวๆน่ะพี่น้อง เป็นหมากไปฮะโอ้มีหมากแล้วน้อยๆก็มีพี่น้อง หมาก มีหมากแล้วจ้า บริเวณปลูกปลูกแต่พอกินเอาแต่เจ้าของไว้แต่กี้ปลูกเป็นสวนอุ้ยเมียหลายพี่น้อง สวนสิใหญ่มักสีดาก็ กำลังติดกำลังแตกยอดไปเนาะจ้ะพี่น้องนี่ บริเวณสวนของเรา บ่ให้เฮ็ดหลายพี่น้องปีนี้เฮ็ดหลายมันเมื่อย จักสิเฮ็ดข้าวเฮ็ดหยังเฮ็ดบักพริกเฮ็ดสวนแหน่จักสิเอาหยังแหน่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ แม่เอาหญ้าหญ้าบักถั่ว บ่แล้วง่ายดอกนี่หมดมื้อก็จักสิแล้วบ่แล้ว <laughs> เทิงหญ้าบักพริกเนาะพี่น้องโอ้บักพริกหน่วยนี่ ยาวละ เนี่ยพี่น้อง พริกจินดาของเราเนาะจ้ะพี่น้อง ต้นก็สิเขียวๆงามๆนี่แบบนี้กันเลยเนาะพี่น้อง หม่องนี้งามงามงามกว่าหมู่หม่องอันหม่องมันนั่นน้ำไหลลงไปท่อนนั่นบ่ค่อยงามปานใดจ้ะพี่น้อง บริเวณสวนบักพริกเฮาสวนบักพริกสวนผักสวนครัวนะพี่น้อง มีกูอย่างมักปลูกหยังก็กินอันนั้นเนาะจ้ะเนาะกะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจบ้านสวนวชิราภรณ์แหน่เด้อจ้ามื้อหน้ามาอัปเดตคลิปสู่พี่น้องเบิ่งใหม่เนาะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆจ้า